สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนนะคะพี่น้องคะวิไลก็มาอัปเดตนะคะเนาะนี่คืออ่าเบี้ยสุขีนี่นะคะพี่น้องคะเบี้ยสุขีนี่สุขีนี่นะคะพี่น้องเนาะนั่นแหละค่ะก็โอเคนะคะเนาะก็เกิดขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องคะเกิดดีดีเกิดสุกเม็ดเกิดสุกอันเอาโลดค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือบอกทั่วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่ก็คือบอกทั่วที่อ่ามันเกิดขึ้นมานะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าถ้าเฮาอันนั้นแปะตำหลายอันเฮาเอาใส่ตำหลายมันก็สิเน่าเนาะค่ะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้วิไลก็สิปล่อยให้มันแตกเป็นพุ่มเอาเนาะค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะปลาบอกทัววิไลกับปลาต้นอ่ะหรือว่ากับปลาอ่าสุกินี่ผลกำลังงอกออกงอกเงยนะคะพี่น้องค่ะกำลังปงกำลังงอกแตกออกมานะคะเนาะพี่น้องค่ะมื้อนี้วิไลก็จะมาอัปเดตนะคะเนาะ <laughs> เอาจะมาบอกกล่าวเล่าเรื่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะมาบอกกล่าวเล่าเรื่องของการทำวีซ่านะคะเนาะพ่อใหญ่กะแล้วเรียบร้อยของเอกสารพ่อใหญ่แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะแต่ของวิไลอ่าวิไลเพิ่งส่งไปเมื่อวานนี่ค่ะเมื่อคืนซะเอาถ้าถ้าส่งไปก็คิดว่าเมื่อคืนซะพอวิไลอ่าร่างแล้วอ่าเรียบร้อยเช็คเรียบร้อยโอเคคำสระสรวยเนาะค่ะพี่น้องคะการเขียนอ่าการเขียนจดหมายแรงจูงใจเพื่อทำวีซ่าอ่า National Visa เนาะค่ะเนาะกับอ่าการเขียนอ่าจดหมายแสดงตัวตนนั่นมันแตกต่างกันพี่น้องคะครั้งครั้งที่แล้วที่วิไลเขียนหรือวิไลเฮ็ดนั่นก็คือการครั้งแรกเลยคือการเขียนจดหมายแรงจูงใจวิไลก็เขียนนะคะแล้วก็ผ่านไปเนาะที่นี่ประสบการณ์ครั้งที่สองก็คือการเขียนจดหมายแสดงตัวตนนะคะพี่น้องคะแล้วก็การันตีตัวเองว่าอ่าตอนนั้นยื่นอุทธรณ์วีซ่าเนาะค่ะเนาะแล้วตอนนี้ก็มาเขียนจดหมายอ่าแรงจูงใจอีกพี่น้องคะแต่ละแต่แต่ละกระบวนการแต่ละจดหมายมันคล้ายๆกันพี่น้องคะแต่ว่าอ่าเฮาต้องมาเขียนคำให้มันสระสรวยพี่น้องคะพี่น้องเคยเรียนเนาะอ่าพี่ๆเพื่อนๆเคยเรียนเฮาเป็นเด็กน้อยนักเรียนเฮาก็สิเขียนจดหมายเฮาก็สิวิไลอ่าวิไลกันล่างเนาะค่ะนี่ค่ะวิไลกันล่างร่างเป็นภาษาไทยว่าอ่าฉันซื้อนั่นซื้อนี่เนาะค่ะเนาะฉันซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็อ่าเขียนไปแล้วก็เขียนบอกประสบอ่า เฮาแรกเริ่มเฮาก็กราบเรียนจังซั่นจังซี่เฮาก็เขียนคือเฮาเขียนจดหมายลาครูเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่เฮาบ่ได้บอกว่าลาเนาะค่ะเนาะคือเฮาคล้ายๆเฮาเขียนแล้วก็เขียนชื่อเขียนวันที่เขียนชื่อเขียนหัวข้อแล้วก็เขียนเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างลงตรงกลางแล้วก็เขียนขอบคุณแล้วเขียนเขียนความหวังแล้วก็ลงชื่อก็เซ็นชื่อนะคะพี่น้องค่ะที่นี่วิไลก็เขียนเป็นภาษาไทยแล้วเรียบร้อยก็วิไลก็มาตรวจมาเช็คพอวิไลเขียนภาษาไทยแล้ววิไลก็เอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วคำของไทยเฮามันคำสละสลวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคำของไทยเฮามันเป็นคำเว้าที่สละสลวยเป็นคำเว้าที่แบบว่า นุ่มนวลเป็นคำเว้าที่แบบอ่อนหรือนุ่มนวลในการเขียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาเขียนอีหยังที่เฮาสิคล้ายๆว่าเขียนหาผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าเขียนเป็นทางการการเขียนหรือว่าสำนวนหรือว่าภาษาบ้านเฮาสำนวนของบ้านเฮามันสิเป็นสละสลวยมันจะสวยงามเนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮาฟังถ้าเฮาอ่านในภาษาบ้านเฮามันมันมันเปรียบเสมือนอ่าคำสวยคำนุ่มนวลประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ของภาษาอังกฤษมันจะเป็นคำที่แข็งๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าเฮาเขียนแล้วพอวิไลเขียนเป็นภาษาไทยแล้ววิไลไปแปลเป็นภาษาอังกฤษวิไลก็ต้องไปเช็คอีกนะคะบางคำที่มันคำของไทยมันมันสละสลวยมันแปลออกมามันก็อาจจะเพี้ยนนิดๆน้อยๆนะคะพี่น้องคะวิไลก็ต้องไปแก้อีกพอแก้เสร็จแล้วเรียบร้อยออกมาเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ส่งให้พ่อใหญ่เบิ่งอ่ะพ่อใหญ่เบิ่งปึ๊บเพิ่นบัดนี้วิไลก็ต้องมาจากภาษาอังกฤษวิไลก็ต้องแปลไปเป็นภาษาดอยเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าในบางคำของภาษาอังกฤษออกเป็นภาษาดอยมันก็แตกต่างไปอีกอย่างหนึ่งแต่วิไลบ่เก่งในการที่เช็คแล้ววิไลสั่งให้พ่อใหญ่ว่าห้ามเปลี่ยนแปลงห้ามเปลี่ยนแปลงห้ามแก้ห้ามอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าสถานทูตเขาเบิ่งเขาอ่านเขาจะรู้ว่านี่คือตัวเราเป็นคนเขียนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าครั้งแรกที่วิไลก็ขอไป เอ่อพ่อใหญ่กับวิไลเขียนรวมกันแต่ว่าพ่อใหญ่เราเป็นคนพิมพ์พ่อใหญ่เราเป็นคนเขียนเป็นอ่าเป็นคือว่าเราหูภาษาเราเขียนของเราออกมาถึงว่าจะเว้าจะคุยนำกันวิไลเป็นคนเว้าคนคุยว่าต้องเฮ็ดจังซี่จังซั่นเป็นภาษาอังกฤษแต่พ่อใหญ่เขียนออกมาเป็นภาษาดอยเจ้าของภาษาเองเขียนออกมามันจะตรงเป๊ะๆๆที่นี่มันไม่ใช่เราเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันบ่แม่นตัวตนของวิไลมันไม่ใช่ตัวของวิไลที่เขียนเองเนาะค่ะเนาะพอวิไลส่งแล้วป่านนี้วิไลอ่าลงเครื่องอยู่ขอนแก่นแล้ววิไลนั่งรถสิกลับบ้านสถานทูตโทรมาถามว่าอันจดหมายอันนี้เธอเขียนเองหรือว่าจังใดวิไลบอกกับเพิ่นว่าเขียนร่วมกันแล้วก็เอาส่งเขาเลยว่าให้คุณเขียนมาใหม่ว่าซั่นพี่น้องคะเขาบ่รับเนาะค่ะครั้งแรกที่วิไลไปวีซ่าปีเขาเขาบอกว่าอ่า คือโตเฮาเว้าภาษาดอยบ่ได้แต่ว่าการเขียนน่ะเขียนออกมาดีเขียนออกมาได้ดีเขาก็เขาก็เลยว่ามันบ่แม่นตัวตนเฮาเขาก็เลยโทรบอกว่าให้คุณเขียนใหม่คุณเขียนภาษาอังกฤษได้ไหมคุณพูดภาษาอังกฤษได้แต่ให้ตัวคุณเขียนเองว่าซั่น พอมาฮอดบ้านปุ๊บเขียนหมดคืนแล้วกับพี่น้องค่ะเขียนฮอดตีหนึ่งตีสองเขียนปุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ส่งให้พ่อใหญ่พอส่งให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็พิมพ์มาเพราะว่าวิไลบ่มีเครื่องปริ้นเครื่องพิมพ์เนาะค่ะเนาะแล้วก็พ่อใหญ่ก็พิมพ์มาเป็นกระดาษ เอ สี่ ให้ส่งมาทางเมล เราเช้ามาวิไลก็ได้ไปอ่า อ่า ไปอบตให้เพิ่นปริ้นออกมาให้เราโตวิไลก็ต้องมาเซ็นชื่อเนาะค่ะเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นการเซ็นชื่อโดยโตเฮาเองแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้สถานทูตเนาะค่ะตอนนั้นตอนที่อ่าในปีสองพันยี่สิบนะคะที่วิไลไปอ่าอ่า อ่าวีซ่าปีนะคะวิไลบินไปว่าเดือนตุลาสองพันยี่สิบนะคะพี่น้องคะแล้วก็วิไลก็อยู่จนสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะเนาะปลายปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ดวิไลก็กลับมานะคะพี่น้องคะแล้ววิไลก็ได้กลับมาอ่าอ่า ปลายปีสองพันพอพอปีสองพันยี่สิบสองปีสองพันยี่สิบสองวิไลไปขออ่าวีซ่าปีอีกกับโอเคกับบ่ผ่านแล้วก็มาขอวีซ่าอ่าเชงเก้นแล้วสุดท้ายก็ได้ยื่นอุทธรณ์เนาะค่ะเนาะพอหลังจากยื่นอุทธรณ์วิไลก็บินไปในสองครั้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะปีสองพันยี่สิบสาม สองครั้งแล้วก็ครั้งนี้กลับมาก็เลยคิดว่าเมื่อเรามีเมื่อเราได้สอบเมื่อเราได้เรียน บี หนึ่ง และเราได้มีผลสอบของ บี หนึ่ง แต่เราเรียนยังไม่โอเคก็เลยมีความคิดว่าอยากจะกลับไปเรียนอยากจะกลับไป ที่จริงน่ะเรียนที่เมืองไทยหรือว่าที่เมืองไทยมันก็ได้เพิ่นก็สิถามเฮาประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะแต่การเรียนที่เมืองไทยเราอยู่ที่นี่เนาะพี่น้องคะเราอยู่ที่ค่าเรียนค่าอะไรมันก็ไม่แตกต่างไปเรียนอยู่หม่องพุ่นก็มันก็บ่แตกต่างและอีกอย่างนึงเฮาก็ได้อยู่พุ่นและอีกอย่างนึงอ่ะแฟนการอ่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างแฟนเป็นคนใช้ ให้ให้ให้ค่าใช้จ่ายเฮาก็บอกเพิ่นยามเพิ่นสัมภาษณ์ก็เว้าจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะพี่น้อง วิไลก็มาอัปเดตให้ฟังแต่เนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้วิไลมีมีเรื่องนึงที่ในการทำเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ่าครั้งที่แล้วพี่น้องคะครั้งที่แล้วมัน หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบสอง ยูโรนี่แหละค่ะพี่น้องคะ วิไลจำได้เนาะค่ะเนาะว่าประมาณ หนึ่งหมื่น กว่านี่แหละค่ะ และมีเดี๋ยววิไลเบิ่งเอกสารก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยววิไลเบิ่งเอกสารก่อนนะคะพี่น้องค่ะวิไลจำได้ว่าอ่าเงิน Konto เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเงิน Konto มันจะอยู่ที่อ่า หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสามสิบกว่ายูโรนี่แหละค่ะสามสิบสามโอ้โทษ หนึ่งหมื่นสาม อ่าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์สามสามสามสองหรือประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าแล้วเขาจะให้เราเฮาอ่าเงิน Konto เพื่อเพื่อเรียนเพื่อ save ในเพื่อ save ตัวเฮาสถานทูตก็เฮ็ดจังซี่ก็เพื่อว่า save ตัวเราถ้าเกิดปัญหาหรือว่าผู้เชิญหรือว่าผู้ที่เชิญเราไปแล้วมีปัญหากันหรือว่าอีหยังกันนี่แล้วบาดนี้อ่า มีปัญหากันปุ๊บเขาก็จะอ่าเป็นการเงินการันตีหรือว่าเงินที่เราจะสามารถใช้เงินตัวนี้แหละค่ะพี่น้องคะแต่ตอนนี้นะคะเนาะ ตะกี้หนึ่งหมื่นกว่าเนาะค่ะหนึ่งหมื่นกว่าแล้วก็สิสิได้สิได้รับคืนมาทุกเดือนทุกเดือนกับประมาณเดือนละแปดร้อยหกสิบเอ็ดยูโรเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะแต่ว่าตอนนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ ตอนนี้ขึ้นมาอีกค่ะ เงิน Konto เพิ่มขึ้นมาอีกเดี๋ยวพี่น้องคะเพิ่มขึ้นมามากกว่าเมื่อก่อนอีกที่นี่ พ่อใหญ่บอกวิไลว่าข่าวๆว่าสิได้ขึ้นประมาณเดือนตกเดือนละ อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าออยคือทั้งใดนี่แหละค่ะพี่น้องคะมันก็เป็นวงเงินที่เพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อการันตีให้กับเราบัดนี้ <laughs> พ่อใหญ่เราสิมาพี่เป็นบ่พี่น้องคะพ่อใหญ่เราสิมาพี่พ่อใหญ่เราสิมาอ่ากลางเดือนหน้า ทีนี้ เรื่องเงินนะคะพี่น้องคะเรื่องเงินก็อ่า ตอน ถามว่ามีปัญหาบ่บ่มีปัญหาดอกค่ะพี่น้องคะแต่ว่าการทำนี้มันใช้เงินเยอะนะคะพี่น้องคะพ่อใหญ่ก็เลยว่ารบกวนนะคะรบกวนวิไลนิดๆน้อยๆฉันขอรบกวนเงินในบัญชีของเธออยู่เยอรมันได้บ่พี่น้องคะเอาละค่ะถ้าสิเว้าไปมันสิยาวเดี๋ยววิไลสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคแล้ว